วันนี้นะครับผมอยู่กับเกมEyesนะ เล่นกับเพื่อนอีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในแมปโรงเรียนนะ นี่นะฮะ ปิดเถอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็อยู่ในระดับความยากนะครับ
อ๋อ เราลืมไปว่าแบบนี้มีกระดิ่งใช่ไหม
มีโอ้โหมันเปิดทุกห้องเลยเว้ย
ไม่
เอาอีกแล้ว
อุ้ย โคแล้ว มันเร็วด้วยดิ
เฮ้ย
แต่เพิ่งอยู่สั่นกระดิ่งตอนนี้นะ
รวดเร็ว
ไปละไว้เอ็นนอกผีได้ไหม
รออะไรกูตายมาอยู่เนี่ย
รู้มัน
แล้วมันไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้อยู่ชั้นไหนเดี๋ยวขออยู่ชั้นสอง
ไม่รู้ อ่ะมันทะลุได้นี่หว่า โอ้โห
ทางออกอยู่ไหนเราต้องตามทางออกด้วย
ไม่รู้ค่อยหาของก่อน สมบัติที่เราต้องเอาอะ
โรงเรียนมีถุงเงินด้วยวะ
มาแล้ว มาแล้ว
แล้วเอาอยู่ไหนอะทีเนี่ย
ว้าย เชี่ยแล้ว
เร็วเร็วอยู่หาห้องเนี่ย
โอ้ย โอ้จ้าเอ๋พอดีเลย
วิ่งไม่ทันเนี่ย ไม่ทันเราตัว
ถ้าเป็นระดับ
อยู่ไหนอะที่
ปานกลางก็คงจะไปจีบผีแล้วล่ะ เพื่อนอะ ห้องแรกที่เราเข้ามาหาของกันอะที่เป็นตู้ล็อกเกอร์เยอะๆเวและ
เวแล้วเวแล้วเวแล้ว ไอ้เรื่องเร็วจังวะลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยเข้าห้องทัน
โอ้โห
ไปไปไป โอ้ย โอ้ยมันจะว่ากันยังไง
โอเค ก็จะเป็นแบบโรงเรียนกับมาคู่กับผีชาลีนะฮะเดี๋ยวไปหาผีกัน ผีอยู่ใน อยู่ชั้นล่าง
นั่นแหละ
ครับ
เราคงไม่ต้องมาพูดอะไรก่อนชวีนี่แหละเอ็งพูดแท้งเราแล้วหมดแล้ว
ว้าว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้เร็ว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 
ฮะ
เร็ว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 
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เขาทันไหม
เฮ้ยสวัสดีครับ <laughs>
อย่าท้า
อ้าว
โอ้โหมันตัวทะลุ
โอ้อะไรพี่ชาลีอุ้ยอะไรวะ โต๊ะ
ลืมเปิดเสียงนี่หว่า ใช่ไหม
ผีน่าจะอยู่ชั้นบน ฮะ
ตอนนี้เราก็มีตาให้ดู
อ๋อทางออกอยู่ข้างบน
บนนี้สุดมันมีกี่ชิ้นมัน
เออทางออกอยู่ข้างบนสุด โอ้ย
วิ่งวิ่งมันวิ่ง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 
ว้าว
โอ้ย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 คนนี้ไม่เคยเข้ามา
ไปไหนแล้วล่ะ
ผมเข้ามาดีกว่า
มานี่มามานี่มา มานี่มา อู้เร็ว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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
เฮ้ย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  ตรงไหนวะ
โอ้เข้าห้องน้ำทันเหรอ
ตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาด้วยวิ่งไม่ทัน
ไป
จะดูใช่เฮ้ยอ๋ออ๋อนี่ทางออกนี่มันเร็ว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 ทางมาชุด
ไปละ โดนผีไล่อยู่ โดนผีไล่อยู่วิ่งยังไงวะ ทางไหนแล้วเนี่ย
มัน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
ขึ้นอะไรแล้ววะ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
ตามมาอยู่
เดี๋ยวก็มาเอ็ดหาทางนะ
มาดิมาดิ มาดิช้าวะ ช้าได้แค่นั้นแหละทำได้แค่นั้นแหละ ช้า โอ้โหมันตามมาติดๆเลยนี่ผมว่า
วะ
Help me man
อนุหน้ามันอะไรนั่นเนี่ย
Help me
เร็ว
Help me
เร็วเร็ว
แล้วบันไดอยู่ไหน
นะ อ้าว แล้วโกมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไม่มา โอ้มันมาว่ะ
นิวหาเจอไหม
เฮ้ย ห้องน้ำ
หาเจอไหม โอ้ยเร็วขึ้นมาเร็ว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 ตามมาตามมา ทางเอาตรงนี้ทางเอาตรงนี้
โอราลูอัสตาราตู
เออ กว่าฉัน
บอกแล้วให้เล่น
อ่ะ
safe safe เนี่ยเดี๋ยวดู พลังวิญญาณรุนแรงมาก อ้าว ชิ
ไอ้ดูอะไรไปเปล่าโอ้มัน กระดิ่งดังคือมันจะเปิดประตูหมด
ห้องเดิมกลับห้องเดิมกลับห้องเดิมเร็ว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 
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย
ว้าย
หนีไม่ได้แล้วหนีไม่ได้แล้วตอนนี้อ้าว
มาแล้วกลับปั๊บ
เหมือนเร็ว
กลับกลับ กลับ โอ้ อยู่นานซะด้วย โอ้โห
โอ้ย
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
โอเคไปละ
เนี่ย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อือหือ
แอบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้อะ
โอ้โหโอ้ยเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เลยรีบเลยรีบเลย รีบเลยรีบเลย เข้าห้องแรกก่อนเลยห้องแรกก่อนเลย
ห้องแล้วห้อง
โอเคผีมันยังไม่มารีบไปอีกห้องนึงอุ้ย
ต่อหน้าใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ต่อ
มันขึ้นบันไดมาพอดี มันขึ้นบันไดมาพอดี
เข้าใจยังตอนนี้ เข้าใจถึงคนที่ถึงดังที่เราเจออย่างนี้
แต่มันไม่บอกนะมันไม่มีเสียงเฮ้อมาเลยนะ มันเอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างมันสปอนอยู่ข้างล่าง
โอ้โหโอ้โห โอ้มันขึ้นมาโคตรเร็วเลย
เคห้องอยู่ใกล้
มาแล้วเข้าห้องเร็วเข้าห้องโอ้โห โอ้ยโอ้ยเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม สักพักมันลอยเข้ามา ปิดประตูดิ
อย่านะ
ปิดประตู ปิดประตู
เร็วไม่กินดีเฮ้ย วิ่งหนีไม่ถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเด็กนักเรียนไปไหนหมดวะเนี่ย ไปเหี้ยวะ
ว้าวว้าวว้าว ว่าแล้ว
เร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วเสียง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 โอ้โห
เร็ว
ไม่มาที
ถ้าตายนี่ตาย ไม่เล่นต่อแล้ว ไม่
เอ้ย
เด็กนะเพิ่งมากายตอนนี้อยากดู อ่ะ
โอ้โห เฮ้ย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 
โอ้ โอ้ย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  โอ้ยไอ้น้องเดียวเว้ย
มันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้อง โอเค ยังกลับมาได้ยังดีที่ยังกลับมาได้ โอ้ย
เกือบไป ต้องใช้เน็ตตัวเองแล้วมั้ง
ไปไหนแล้วไม่รู้นะผีอ่ะ โอเคไปแล้วเร็วๆ
เปิดเน็ตรอไปก่อน เปิดเผยแล้วว่า
โอ้โห
มือไป โอ้ยเดี๋ยวกินอะไรล่ะตรงนี้โอ้แหลกแหลกแหลก
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิดมุมชิดมุม
เออ
ชิดมุมชิดมุมชิดมุม
อะไรอะไร
ชิดมุม มาหาเพื่อนมาหาเพื่อนมาหาเพื่อน
โอ้ย จะไล่เหรอวะ
โอ้ย
โอ้ยไม่หาย
พอ โอเคครับผมก็สำหรับเกม Eyes ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมโดนหลอกไปกี่รอบแล้วไม่รู้นะครับผมโอเคครับจบแค่นี้แหละ